ยืนยันพรุ่งนี้เงินเข้าเตรียมเฮ สิบแปด เมษายน หกสิบห้า โอนอีกคนละ ห้าร้อย บาท สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ อัปเดตข่าวสารกันในวันนี้นะคะ ซึ่งก็มีข่าวดีมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะว่าพรุ่งนี้นะคะจะมีการโอนเงินให้กับกลุ่มผู้โชคดีนะคะ และก็ยืนยันนะคะว่าจะมีการโอนอีกรอบให้คนละ ห้าร้อย บาทในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้บ้างเตรียมเฮไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ซึ่งก็อย่าพลาดข่าวสารนะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในการค้นหาข้อมูลนะคะ และก็ใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหรือสวัสดิการการช่วยเหลือต่างๆของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหนนะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มในทุกๆวันค่ะ และเพื่อการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวดีนี้พร้อมๆกันเลยค่ะกำหนดวันโอนก็จะถึงแล้วนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ กลุ่มนี้เฮนะคะ รับโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมกันทั่วประเทศ ยืนยันนะคะ พรุ่งนี้ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นกลุ่มผู้โชคดีนะคะ จะได้รับเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อรายค่ะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ สำหรับกลุ่มผู้โชคดีนั้นก็คือกลุ่มผู้ที่อยู่ในอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมนั่นเองนะคะ ซึ่งจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีในวันพรุ่งนี้เพื่อนำไปใช้จ่ายทันในช่วงสงกรานต์กันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเงินค่าป่วยการนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสมได้นะคะ คนละ หนึ่งพัน บาท และก็น่ายินดีไปมากกว่านั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้จะได้รับเงินอีกรอบโอนให้อีกคนละ ห้าร้อย บาทในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ได้เป็นเดือนสุดท้ายนะคะ ซึ่งล่าสุดอนุมัติออกมานะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ วันที่ สิบแปด เมษายน พ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสมจะได้รับเงินค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยในการปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในชุมชนย้ำนะคะว่าเงินในส่วนตรงนี้นะคะ
ก็ชม
เหลือเพียงอีก ห้าร้อย บาทสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสมได้รับเงินรวดเดียวกันไปคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เหลือค้างไว้ของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็ปฏิบัติหน้าที่กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ทางรัฐบาลก็เตรียมพร้อมที่จะโอนให้ค่ะ ในส่วนจะมีการแจกเพิ่มอีกหรือไม่นะคะสำหรับเงินค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยในส่วนตรงนี้นะคะ ซึ่งยังมีการระบาดอยู่นะคะสำหรับโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ต้องรอติดตามสถานการณ์ต่อไปนะคะ ว่านายกรัฐมนตรีนะคะ จะมีการอนุมัติให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มอสมอีกหรือไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวดีนะคะ รอรับเงินกันในวันพรุ่งนี้และก็ในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อสมได้รับทั้งหมดนะคะ สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ